สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากเจมส์เพียร์สกันนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาตอบคำถามแฟนบอลลิเวอร์พูลในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลผ่านทาง The Athletic ซึ่งผมขอสรุปเรื่องที่น่าสนใจไว้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเจมส์เพียร์สพูดถึงสถานการณ์ของสเตฟานไบเซติชในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ว่าลิเวอร์พูลกำลังดูแลไบเซติชด้วยความระมัดระวังในขณะที่ไบเซติชกำลังเรียกความฟิตหลังจากเข้ารับการผ่าตัดแฮมสตริงเมื่อเดือนพฤษภาคมลิเวอร์พูลไม่ปล่อยไบเซติชออกจากทีมในรูปแบบยืมตัวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากรู้สึกว่าไบเซติชจะได้ประโยชน์มากกว่าหากอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปแต่ลิเวอร์พูลจะประเมินสถานการณ์ของไบเซติชอีกครั้งก่อนตลาดซื้อขายเดือนมกราคมช่วงเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับไบเซติชอาการบาดเจ็บได้ทำลายความก้าวหน้าของไบเซติชตั้งแต่ช่วงที่ไบเซติชแจ้งเกิดอย่างน่าประทับใจในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ได้ลงเล่น สิบเก้า นัดภายใต้การคุมทีมของเยอร์เกนคล็อปส่วนซีซั่นที่แล้วไบเซติชก็ประสบความสำเร็จแบบครึ่งๆกลางๆในการยืมตัวโดยมีช่วงเวลาที่ลำบากที่เรดบูลซัลซ์บวร์กตามมาด้วยช่วงเวลาที่ดูดีขึ้นที่ลาสพัลมัสอย่างไรก็ตามไบเซติชยังอายุเพียง ยี่สิบ ปีและยังมีเวลาอีกมากไบเซติชได้กลับมาลงซ้อมกลางแจ้งกับทีมกายภาพบำบัดตามโปรแกรมส่วนตัวของเขาและใกล้จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วเจมส์เพียร์สจึงมองว่าในเร็วๆนี้ไบเซติชน่าจะได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด หรือทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในรายการคาราบาวคัพถ้าลิเวอร์พูลผ่านคริสตัลพาเลซไปได้ในปลายเดือนนี้ เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สพูดถึงสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลและพูดถึงเรื่องเกอีว่าการได้เห็นเลโอนี่เจ็บตลอดทั้งซีซั่นนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงดูผ่อนคลายกับสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างไรก็ตามทุกคนก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลใช้เงินมหาศาลซื้อนักเตะมาร่วมทีมแบบไม่เคยทำมาก่อนเขาจึงจะไม่แปลกใจเลยถ้าตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมของลิเวอร์พูลจะเงียบมากอาร์เนอร์ยังคงมองว่ากราเฟนแบร์กเอนโดและโรเบอร์สันสามารถลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้เช่นกันแม้ทีมจะเหลือเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติไว้ใช้งานแค่สามคนก็ตามส่วนกรณีของเกอีนั้นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเกอีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั้นมีมากกว่าที่ลิเวอร์พูลจะซื้อตัวเกอีมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมเพราะเป็นเรื่องที่ยากมากเหลือเกินที่ลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินมหาศาลซื้อตัวเกอีมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมทั้งที่เกอีสามารถย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆในอีกหกเดือนต่อมาได้และในมุมของเกอีแล้วการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าในฐานะฟรีเอเย่นย่อมทำให้เกอีได้เงินมากกว่าเกอีสามารถเรียกร้องค่าเซ็นสัญญาได้มากขึ้นกว่าเดิมได้ เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สพูดถึงผลกระทบที่ทีมลิเวอร์พูลได้รับหลังจอห์นไฮติงก้าไปคุมทีมอาแจ็กว่าผู้คนและเจ้าหน้าที่ต่างเสียใจที่ไฮติงก้าย้ายออกจากทีมไปเพราะไฮติงก้าเป็นบุคลากรที่มีค่ามากแต่ทุกคนก็รู้มาโดยตลอดว่าไฮติงก้ามีความปรารถนาที่จะเป็นผู้จัดการทีมกาเฟนแบกเคยยกย่องไฮติงก้าว่าเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีมากและมีอิทธิพลอย่างมากทั้งในสนามซ้อมและในห้องวิเคราะห์นอกจากนั้นแล้วไฮติงก้ายังให้คำแนะนำด้านแท็กติกการเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์หกได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สพูดถึงฟานบองฮอสผู้ช่วยคนใหม่ของอาร์เนอร์ว่าซีซั่นนี้หน้าที่ของฟานบองฮอสก็คือการรับหน้าที่ฝึกสอนนักเตะแบบตัวต่อตัวเป็นส่วนใหญ่ซึ่งทีมสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลต่างก็ชื่นชอบวิธีการทำงานของฟานบองฮอส เจมส์เพียร์สจึงมองว่าการลาออกไปของไฮติงก้าไม่ได้สร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ส่วนซิปเก้เฮาชอก็ยังคงเป็นผู้ช่วยที่อาร์เนอร์ปรึกษาและหารือเสมอเมื่อมีการเปลี่ยนตัวและปรับเปลี่ยนแท็กติก เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สยืนยันอีกครั้งว่าเป็นความจริงที่คล็อปได้รับอำนาจในการจัดการทีมในหลายๆด้านในช่วงท้ายของการคุมทีมมากกว่าช่วงแรกรวมถึงด้านการสรรหานักเตะด้วยตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือคล็อปเป็นคนสั่งให้ลิเวอร์พูลซื้อดาร์วินนูนเยสจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งๆที่ตอนนั้นเอียนเกแฮมอดีตผอ.ฝ่ายวิจัยของลิเวอร์พูลเสนอให้ลิเวอร์พูลซื้อคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมการซื้อนูนเยสมาร่วมทีมจึงไม่ใช่การตัดสินใจซื้อโดยพิจารณาจากข้อมูล ความขัดแย้งกันระหว่างผู้จัดการทีมและฝ่ายสรรหานักเตะจึงเกิดขึ้นในบางครั้งแต่เจมส์เพียร์สก็ยังคงไม่ทราบอยู่ดีว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นนั้นรุนแรงถึงขั้นทะเลาะกันใหญ่โตเลยหรือไม่ในตอนนั้นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและจูเลียนวอร์ดต่างลาออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาก็เพราะรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานที่ลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีจนต้องการเวลาพักเอ็ดเวิร์ดไม่ได้กลับมาเพราะคล็อปออกไปแต่เอ็ดเวิร์ดกลับมาเพราะไมค์กอร์ดอนเสนอตำแหน่ง ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของ เอฟ เอส จี ให้หลังก่อนหน้านี้เคยปฏิเสธการกลับมาเป็นผอ.กีฬาไปแล้วหนึ่งครั้งส่วนวอร์ดกลับมาลิเวอร์พูลในฐานะผอ.ด้านเทคนิคของ เอฟ เอส จี เพราะวอร์ดรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับเอ็ดเวิร์ดอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสที่จะได้ช่วยระบุและบริหารสโมสรฟุตบอลทีมที่สองที่ เอฟ เอส จี เป็นเจ้าของ เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สมองว่าการสร้างความสมดุลให้กับทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากสำหรับอาร์เนอร์ส่วนสาเหตุที่อาร์เนอร์รีบส่งนักเตะใหม่ลงเล่นทั้งๆที่พวกนักเตะใหม่กับพวกนักเตะเก่ายังเล่นร่วมกันได้ไม่ดีเลยนั้นก็เป็นเพราะอาร์เนอร์ไม่มีทางเลือกเนื่องจากเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์อาร์เนอร์จึงรีบส่งนักเตะใหม่ลงเล่นโดยไม่สามารถให้เวลาปรับตัวได้แต่โดยส่วนตัวแล้วเจมส์เพียร์สรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นเคอร์เคสลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกทั้งเจ็ดนัดแทนที่จะเป็นโรเบอร์สันตรงกันข้ามเลยกับแบ็คขวาที่ฟิมปงไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอีกเลยนับตั้งแต่ชนะบอร์นมัธในเกมนัดแรกของซีซั่นนี้ ส่วนกรณีของเวียตนั้นเจมส์เพียร์สมองว่าเวียตยังคงต้องทำความคุ้นเคยกับความเร็วและความแข็งแกร่งของฟุตบอลอังกฤษให้ได้อยู่ เวียตจึงจำเป็นต้องลงเล่นให้ได้มากที่สุด เวียตเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้วเจมส์เพียร์สจึงมั่นใจว่าการซื้อเวียตมาร่วมทีมเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าเงินมหาศาลที่ทุ่มซื้อแน่นอน เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สมองว่าใบแดงที่เอกิติเก้ได้รับจากเกมที่แข่งกับเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของนักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลแต่อย่างใด เอกิติเก้ได้ขอโทษเพื่อนร่วมทีมแล้ว และเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ให้อภัยและเดินหน้ากันต่อไป เอกิติเก้ได้รับความชื่นชอบจากเพื่อนร่วมทีม และเป็นนักเตะใหม่ที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ส่วนเอกิติเก้เองก็รู้สึกซาบซึ้งใจกับท่าทีของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ปฏิบัติกับเขา เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าปัญหาเรื่องความฟิตของแม็กอลิสเตอร์ถือเป็นปัญหาที่น่าหงุดหงิดมาก ตอนนี้แม็กก้ากำลังพยายามเรียกความฟิตให้ขึ้นไปอยู่ในระดับที่เคยทำได้ในซีซั่นที่แล้วอยู่ แม็กก้าไม่ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีให้กับลิเวอร์พูลเลย นับตั้งแต่เกมเยือนเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนเมษายน และมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในช่วงท้ายซีซั่นที่แล้ว ดังนั้นอาร์เนอร์จึงให้แม็กก้าได้พักในช่วง สอง เกมสุดท้ายของซีซั่นที่แล้ว เพื่อให้แม็กก้าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามการเรียกความฟิตของแม็กก้ากลับใช้เวลานานกว่าที่คิด ภายในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้มองว่าสถานการณ์ของแม็กก้าคล้ายกันกับสถานการณ์ของอิซัก ซึ่งเป็นนักเตะที่ไม่ได้ปรีซีซั่นกับทีม แม็กก้าและอิซักจึงยังมีปัญหาเรื่องความฟิตและจังหวะการเล่น แต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าแม็กก้าและอิซักจะฟิตมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากหมดช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้ก็ยังไม่มีความชัดเจนลิเวอร์พูลยังคงพยายามต่อสัญญาโกนาเต้ให้ได้ และตัวโกนาเต้เองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเลย พร้อมทั้งยืนยันว่าข่าวลือจากสเปนไม่เป็นความจริงในเวลานี้ อย่างไรก็ตามยิ่งการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยืดเยื้อออกไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่ซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของโกนาเต้ที่ลิเวอร์พูล เพราะโกนาเต้สามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นในต่างประเทศได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่า เอ็มมานูเอล ไอโลโบมา เวลิตี้ ลักกี้ อามารา ดาวโร และคาร์เตอร์ พินนิงตัน เป็นสี่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่น่าจับตามองในเวลานี้ แต่ไม่น่าจะถูกผลักดันขึ้นมาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในซีซั่นนี้ เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สมองว่ามีหลายเหตุผลเลยที่ทำให้ซาร่ามีอิทธิพลต่อทีมลิเวอร์พูลน้อยลงในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ ยกตัวอย่างเช่นการจากไปของอดีตเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจอย่างเทนต์อาร์โน การที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเล่นร่วมกับซาร่าได้ไม่ดีเท่าเทนต์ การที่ซาร่าได้สัมผัสบอลน้อยมาก รวมถึงการที่ซาร่าใช้โอกาสเปลืองในเกมกับเชลซี การเจอกับแมนยูที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้จึงอาจเป็นช่วงเวลาที่ดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวซาร่าออกมาอีกครั้ง หลังซาร่ายิงประตูแมนยูไปถึง สิบหก ประตู จากการแข่งกับแมนยู สิบเจ็ด นัด เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สมองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีปัญหาเรื่อง squad depth ขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวาแต่อย่างใด เพราะอาร์เนอร์มีเคียซ่าและฟริมปงที่สามารถลงเล่นแทนซาร่าได้ โดยที่เคียซ่าเป็นหนึ่งในแนวรุกของลิเวอร์พูลไม่กี่คนในเวลานี้ที่สามารถกดดันคู่แข่งได้ เขาจึงมองว่าเคียซ่าควรได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้น ส่วนทางฝั่งซ้ายเจมส์เพียร์สมองว่าไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนสามารถมาแทนที่หลุยส์ดิอาซได้โดยตรง กักโปที่เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาแทนที่ดิอาซได้ อย่างไรก็ตามช่วงเบรกทีมชาติครั้งนี้ กักโปทำผลงานได้ดีกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ กักโปจึงน่าจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นลิเวอร์พูลก็ยังคงจะให้โอกาสลิโอเอ็นกูโมฮาลงสนามเหมือนเดิมในซีซั่นนี้ เพราะลิโอเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ และเอกิติเก้ก็สามารถเล่นทางซ้ายได้เช่นกัน เจมส์เพียร์สจึงมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากลิเวอร์พูลขาด squad depth ขุมกำลังเชิงลึก แต่เกิดจากนักเตะลิเวอร์พูลยังเล่นร่วมกันได้ไม่ดี และทีมขาดความสมดุลมากกว่า เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าถ้ามองสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ในแง่ดี สิ่งที่ดีที่สุดก็คือลิเวอร์พูลตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามองสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ในแง่ร้าย สิ่งที่แย่ที่สุดในมุมมองของเขาก็คือการเสียเลโอนี่ไปตลอดทั้งซีซั่น แต่ทั้งที่เลโอนี่เล่นได้อย่างน่าประทับใจในเกมประเดิมสนาม เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สมองว่าคำวิจารณ์บางเรื่องที่นักเตะลิเวอร์พูลถูกวิจารณ์กันช่วงนี้ บางเรื่องก็รุนแรงเกินไปหน่อย เพราะมันเป็นไปได้แค่ในโลกจินตนาการเท่านั้นที่ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางในทันที หลังมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์ การได้พักเบรกทีมชาติหลังแพ้เชลซี จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เพราะการได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัว และได้เจอกับคู่แข่งที่อ่อนกว่าในช่วงเบรกทีมชาติ น่าจะทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีขึ้น เมื่อกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าเขาหวังว่าลิเวอร์พูลจะป้องกันแชมเปี้ยนลีกได้ และสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ ก็คือเรื่องเซนเตอร์แบ็ก ถ้าหากลิเวอร์พูลมีเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บเพิ่ม ส่วนโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดาได้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนปีหน้า ซึ่งช่วงเวลานี้ในตอนนั้นเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเริ่มเล่นกันได้ไม่ดีหลังก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเล่นกันได้อย่างโดดเด่นในรายการยุโรปในช่วงเดือนกันยายนถึงมกราคม เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจึงต้องการโชคมาช่วยบ้างเล็กน้อย เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะแพ้สามนัดติดต่อกัน แต่สถานการณ์ภายในสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงนิ่งสงบไม่หวั่นไหว เพราะสองในสามเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เกิดขึ้นเพราะคู่แข่งทำประตูชัยช่วงนาทีบาป และอีกเกมเกิดขึ้นจากจุดโทษที่น่ากังขา นอกจากนั้นแล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลก็ทราบเป็นอย่างดีว่าลิเวอร์พูลจะต้องมีช่วงเวลาของการปรับตัวกับผู้เล่นใหม่จำนวนมาก เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สยืนยันว่าอาร์เนอร์ก็จะยังคงทำงานให้กับลิเวอร์พูลในฐานะหัวหน้าโค้ชเหมือนเดิม โดยคอยดูแลและทำหน้าที่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฝึกซ้อมและการเตรียมทีมเท่านั้น เรื่องต่อมาเจมส์เพียร์สคาดหวังว่าโซบอสไลจะได้กลับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางอีกครั้ง และหวังว่าแบดลี่หรือฟิมปงจะก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาได้หลังหายเจ็บ และเรื่องสุดท้ายเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าเป้าหมายของทีมลิเวอร์พูลชุดอะคาเดมี่ทุกชุดไม่ได้เน้นเรื่องการคว้าแชมป์หรือการชนะคู่แข่งในระดับเยาวชนให้ได้เสมอ แต่เน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเตะดาวรุ่งมากกว่า ด้วยแนวทางนี้ลิเวอร์พูลถึงขายนักเตะอย่างเบนโดกได้ในราคามากถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สนะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องผู้ตัดสินเกมแดงเดือดกันนะครับสรุปแล้วผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมแดงเดือดช่วงวันอาทิตย์นี้ก็คือไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือดาเรนอิงแลนด์ครับ ก็เรียกได้ว่าเกมในวันอาทิตย์นี้นักเตะลิเวอร์พูลก็ต้องเล่นกันอย่างอดทนนะครับ และอย่าไปโวยวายผู้ตัดสินเยอะนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องแรกอเล็กคุกนักข่าวสายตลาดนักเตะความน่าเชื่อถือ tier สองที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ได้ออกมารายงานว่าความสนใจในตัวอองตวนเซเมนโยกองหน้าทีมชาติกาหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังเจ้าตัวระเบิดฟอร์มทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ ตัวเซเมนโยได้เคยเจรจากับทีมสเปอร์และทีมแมนยูมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาว ห้า ปีกับบอร์นมัธในท้ายที่สุดขณะที่ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรเช่นกันที่ชื่นชมฝีเท้าของเซเมนโย สโมสรบอร์นมัธเข้าใจสถานการณ์ของเซเมนโยเป็นอย่างดี จึงใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาไว้ในสัญญาฉบับใหม่ที่เซเมนโยเซ็น เพราะมองว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรและเซเมนโย อย่างไรก็ตามจำนวนตัวเลขค่าฉีกสัญญาถูกเก็บไว้เป็นความลับบอร์นมัธยังคงต้องการเก็บตัวเซเมนโยไว้กับทีมต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเบื้องต้นบอร์นมัธประเมินมูลค่าค่าตัวของเซเมนโยไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ นี่ก็เป็นข่าวเซเมนโยกับลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ก็มารอดูไปด้วยกันนะครับ ว่าช่วงซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลจะซื้อเซเมนโยหรือไม่นะครับ เรื่องต่อมาช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็ทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับด้วยการเปิดตัวนักเตะดาวรุ่งคนใหม่ที่ลิเวอร์พูลได้มาจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยนักเตะดาวรุ่งคนนี้ก็คืออัลฟี่ดูลี่ผู้รักษาประตูวัย สิบห้า ปี ทั้งนี้ดูลี่เข้าร่วมอะคาเดมี่ของซิตี้ตั้งแต่อายุ หก ขวบ และยังเคยได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมซิตี้ชุด ยู สิบสี่ อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วดูลี่ยังมักลงเล่นเป็นประจำให้กับทีมซิตี้ชุด ยู สิบห้า ในศึก อี เอฟ แอล Academy ครับและอีกหนึ่งจุดเด่นของดูลี่ในเวลานี้ก็คือส่วนสูงนะครับ โดยดูลี่มีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ทั้งที่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลนะครับมั่นใจในความสามารถของดูรี่เป็นอย่างมาก ถึงกล้าคว้าตัวดูรี่มาจากทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าหนูรายนี้จะแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ในอนาคตนะครับก็เรียกได้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงเดินหน้าคว้าตัวนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษมาร่วมทีมเหมือนเดิมนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งพวกนักเตะดาวรุ่งนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ